ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
พี่บุ๋มตื่นเต้นไหม พี่ทำตัวไม่ถูกว่ะพี่พูดจริง
แหวนหลวมไหม
หลวมค่ะเดี๋ยวต้องไปแก้
เนี่ยมันทุกอย่างมันเข้าเหตุการณ์หมดไงถ้าการเตรียมพร้อมเนี่ยเขาไม่ต้องวัดนิ้ววัดอะไรไปทำแหวน่มาใช่ไหมอันนี้แบบไม่รู้อ่ะ
ใช พี่พีเขาก็ไม่ได้วัดนิ้วไม่ได้เอามาลองให้ดูเพ่ราะเขาอยากเซอร์ไพรส์จริงๆใช่
ใช ใช่มันถึงไม่พอดีอ่ะ มันใครจะมาบอกว่าแกล้งไม่ได้เลย
หรือถ้าใครแบบว่าคิวฝากวัดพี่บุ๋มหน่อย
กำลังเลือก5เบอร์ค่ะ
อยู่ดีแบบวัดแหวนก็
ค่ะ
ก็ยังสงสัย
นึกออก ใช่
มึงจะวัดไหนมึงจะวัดนิ้วกูทำไมอย่างเงี้ย
อันนั้นโป๊ะ
อืม
มีพิรุธ
อืม เขาต้องการแบบเซอร์ไพรส์จริงๆที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์ที่ไม่ได้
พ่อพี่พีทยิ้มใหญ่เลยว่าตอนนี้นั่นน่ะ
เออ
ตลกมาก
วีดีโอ เออ
คือพ่อพี่พีทเขาก็บอกว่าพ่อแล้วก็บอกว่า
เขาว่าไงนะเขาว่าไง
พ่อเขาอะ
อืม น่ารักนะพ่อ
แต่พ่อแม่พี่พีทอะรู้
ส่วนแม่ก็
ใช่ไหมล่ะเพราะว่าพ่อแม่พี่พีทต้องรู้อยู่แล้ว
รู้เขาบอกไง ส่วนพ่อฉันยืนน้ำตาไหลอยู่
อืม
แต่พ่อแม่ผู้หญิงยังไม่รู้เลย
ไม่รู้
พ่อแม่ผู้ชายยังไงก็ต้องรู้เพราะลูกจะไปขอสาวแต่งอ่ะใช่ไหมอืม
ไม่มีใครรู้ สาวสวยซะด้วย หลบผมก่อน หายใจไม่ออก
แม่ลีเดี๋ยวไปงานด้วยกันนะคะ
วันนี้มันเกิดคุณลีเขานะคะทุกคน ทุกคนรอดูนะ
อีกต่อไป
อุ๊ยเตือนให้เอาถุง
ไปเที่ยวไหน
พี่จะให้อยู่ข้างบนลืม เบอร์นี้เหรอ เยอะไปปะ
ฟินยัง ไม่เข้ากับพี่บุ๋มไม่เยอะไปแต่ไม่เข้ากับพี่บุ๋ม
พี่เก่งค่ะคิดว่าหนูไม่สวย
บอกว่าไม่เข้ากับพี่บุ๋ม
หลายที่แล้วนะ
เอาเก็บอะไรอ่ะ
พี่เก่งต้องปกป้อง
แน่นไปค่ะเห็นไหม
ก็เดี๋ยวมันเบาไม่ให้หรอก็กลัวมันเบาอ่ะ
ขอแบบ ขออีก
อีกอะไร
ขอตัวเลือกอีก
คิวเขาดีได้แค่วันเดียวนะคะพี่เก่ง
อย่าเวอร์อย่าเวอร์
เขาก็เป็นอย่างนี้อีกแหละ